คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเว้าคืออันอาจารย์ลุงโลดไปตรงใจพี่น้องเพราะว่ามันใจอันนี้ เวลาร้องเพลงมือใดลืมถอดออกนี่ร้องเพลงบ่ชัดเลยเด้พี่น้องนะครับ เราเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปได้จังพอกันนะพี่น้องเนาะนะครับก็ คลิปหน้าคลิปได้จังพอกันนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเนาะนะครับที่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับร่วม สร้างบุญอนุโมทนาบุญร่วมสร้างหอฉันนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับแล้วก็ที่ติดตามรับชมนะครับติดตาม ให้กำลังใจกดแชร์กด Subscribe ให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับอาทิตย์ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเข็มกมลชัยกับพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งนะครับความคืบหน้าเนาะพี่น้องเนาะความคืบหน้าของหอฉันเนาะพี่น้องเนาะความคืบหน้าของหอฉันที่ร่วมเฮ็ดกับโบวัชระเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผู้ที่มีใจศรัทธาพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็วันที่3 4 5 6 7 8นะครับจังพอกันกับ บนเวทีสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเวทีสาวน้อยอันนี้ก็ จังไดก็ฝาก พี่น้องนะครับฝากความฮักความแพงในเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับเข็มกมลชัยนะครับพร้อมทีมงานแก๊งแมวเศร้าพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ขอบุญขอบคุณหลายๆนะครับมื้อคืนดราม่าหลายมื้อนี้ให้พี่น้องหัวในจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่แม่นดราม่าเด้อมื้อคืนพี่น้องมัน ออกมาเองมันนะพี่น้องเนาะนะครับมัน คือมันอัดอั้นตันใจไปโดนแล้วนะบ่อยากกอดแม่คันกอดแม่แล้วมันเป็นจั่งใดบุพี่น้องก็คือจะเข้าใจความพี่น้องบางคนก็สิเข้าใจดอกบาง